สวัสดีค่ะ อำภา มุงเมือง จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนรู้ทางการเรียนโดยใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง วิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา 2564 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากปีการศึกษาที่ผ่านมา ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ซึ่งการจัดการเรียนการสอน จะใช้ในรูปแบบของการสอนแบบทฤษฎีและปฏิบัติ ซึ่งได้สังเกตและตรวจสมุดแบบฝึกหัด แบบทดสอบ หรือจากการถามตอบพบว่า นักศึกษามีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจทางด้านการคำนวณและการบันทึกบัญชีค่อนข้างต่ำ จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำลง วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อเปรียบเทียบผลทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน โดยการใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง วิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า และ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนโดยใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง วิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เป็นนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชีภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 20 คน โดยการเลือกแบบเจาะจง ที่ลงทะเบียนเรียนวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 ห้องเรียน กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น วิธีการสอนโดยใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง ตัวแปรตาม ผลทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง และความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียน โดยใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง วิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา 2564 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิเคราะห์ดัชนีความสอดคล้อง IOC แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน และแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อใบช่วยสอน เรื่องกระดาษทำการ 8 ช่องจำนวน 10 ข้อ ข้อมูลที่วิเคราะห์ได้จากผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน มีความเหมาะสมมากที่จะนำไปทดสอบนักศึกษา ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิเคราะห์คะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนจำนวน 20 คน โดยใช้ใบช่วยสอน โดยรวมได้คะแนนก่อนเรียน เฉลี่ยเท่ากับ 3.55 คะแนน หลังเรียนเฉลี่ยเท่ากับ 8.15 คะแนน หลังเรียนคะแนนสูงกว่าคะแนนก่อนเรียน ผลการวิเคราะห์ระดับคะแนนความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง วิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา 2564 พบว่ามีค่าเฉลี่ยรวม 4.53 ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุด สรุปผลการวิจัย ผลการวิเคราะห์คะแนนทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนจำนวน 20 คน โดยใช้ใบช่วยสอนพบว่าผลคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน แสดงให้เห็นว่าการสอนโดยใช้ใบช่วยสอน สามารถแก้ไขและเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักศึกษามีการพัฒนาทักษะทางการเรียนเพิ่มขึ้น และ 2 ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนการสอน โดยใช้ใบช่วยสอนเรื่องกระดาษทำการ 8 ช่อง พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่กำหนดไว้ ข้อเสนอแนะการทำวิจัยครั้งต่อไป 1. ควรมีการสร้างใบช่วยสอน ซึ่งได้แก่ใบความรู้ ใบงาน ใบมอบหมายงาน และใบปฏิบัติงานในรายวิชาอื่น ๆ เพื่อเปรียบเทียบผลทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน 2. ควรทำการทดลองสอนโดยเปรียบเทียบผลทางการเรียนของนักศึกษา 2 กลุ่ม โดยกลุ่มหนึ่งเรียนตามปกติ และอีกกลุ่มหนึ่งเรียนโดยใช้ใบช่วยสอน 3. ควรสร้างใบช่วยสอนเป็นสื่อการสอนที่ช่วยแบ่งเบาภาระของครู เป็นเครื่องมือที่ช่วยฝึกและส่งเสริมทักษะ โดยต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครู และ 4. ควรมีการสร้างใบช่วยสอนในหลายรูปแบบหลายชุดเพื่อสร้างความสนใจ และให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถในหลายรูปแบบ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ